สำหรับใครครับที่มองหารถ 7 ที่นั่งนะครับ 5 ประตูยกสูงนะครับผมนะ ดูคลิปนี้ให้จบครับ ผมมีรถสวยสภาพดีนะครับ มือ 2 เกรด A นะครับ มานำเสนอนะ สำหรับรถที่อยู่ตรงหน้านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อยู่ในหน้าจอ YouTube นะครับ คันนี้ครับเป็นเจ้าตัว FORD EVEREST นะครับผมนะ ดีเซลนะครับ 2.0 Bi-Turbo นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ 4 Wheel Drive นะ Titanium Plus ปี 2020 นะครับ รถคันนี้แจ้งเลยครับ รถสวยมากนะครับ เกรด A นะ เป็นรถบ้านแท้นะครับ มือเดียวออกห้างมาด้วย สำหรับสภาพรถคันนี้นะครับ รอบคันนะ ภายนอกเป็นสีดำนะครับ รอบคันเลยนะ สภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ หรือตัดต่ออะไรมาทั้งสิ้นนะครับ นี่มีสัญลักษณ์ 4 wheel drive นะครับผม รถคันนี้ครับผู้ขายแจ้งครับว่าตัวถังครับ 100% เลยนะครับ สวยนะ ระบุในสัญญาซื้อขายให้เลยนะครับ ว่าเป็นรถสวยนะครับ ประวัติสวยนะ สามารถเช็คได้นะครับ ที่สำคัญไมล์แท้นะ ก่อนออกอยากจะเช็คศูนย์นะครับผมสามารถตรวจสอบประวัติก่อนตัดสินใจได้นะครับ ภายในรถคันนี้ก็ full option นะครับ ในส่วนของ Navigator มีนะครับ กล้องหลังมีนะครับ ในส่วนของ Panoramic Sunroof ก็มีนะ สำหรับใครเอาไว้ใช้เดินทางก็เปิดเป็นบรรยากาศได้นะครับผมนะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้ก็เบาะหนังนะครับ ในส่วนของตอนหน้านะครับ ตอนกลางและตอนหลังสภาพเบาะยังสวยงามมากๆเลยนะครับ รถคันนี้แจ้งครับ เป็นรถสวยเกรด A นะครับ รถดีอยากขายขอนำเสนอนะครับนะ ช่วงล่างรถคันนี้ดีมากนะ ผู้ขายแจ้งครับ ช่วงล่างดีขับสนุกนะครับ สีรถนะครับ สีเดิมจากโรงงานรับประกันเลยนะว่าไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ มาดูราคากันนิดนึงครับ รถคันนี้ครับราคาที่ตั้งไว้นะครับ 1,090,000 บาทนะครับ 1,090,000 บาท เครดิตดีรถคันนี้จัดได้เต็มนะครับนะ ออกรถ0 บาทนะครับ ผ่อนยาว 84 งวดได้นะครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อรถดีอยากขายครับ 062 ครับ 824 2551 นะครับ โทรมาสอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้นะครับผมนะ เข้ามาดูได้นะครับ โทรมาพูดคุยกันได้ รถคันนี้พิกัดจอดอยู่บริเวณถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะ ให้ข้อมูลกันอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้ครับหากใครนะครับที่จะซื้อเงินสดแจ้งครับไม่มีการเก็บ VAT 7% เพิ่มเติมนะครับนะก็1,90,000 บาทก็จบที่ราคานี้สามารถที่จะเอารถออกไปใช้เป็นเจ้าของได้ 100% นะครับไม่มี VAT ใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของบริการจัดไฟแนนซ์นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับมีบริการเซ็นนะครับถึงต่างจังหวัดนะครับผมนะเครดิตดีนะครับอนุมัติไวนะภายใน3วันแล้วก็ รู้ผลละนะครับผมนะรับประกันเครื่องเกียร์ฮะให้2ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับที่สำคัญ ใครเป็นห่วงเรื่องตัวถังบอกเลยว่าตัวถังสวย 100% นะครับอ่ะขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปรถสวยคันนี้มาจนจบนะครับใครชอบนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งครับเราจะได้ติดตามกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมจะได้หารถมือสองสวยๆนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้รับชมนะครับท่านผู้ที่มองหารถยนต์มือสองสำหรับคลิปนี้ครับผมโตรถดีอยากขายขอลาไปก่อนครับเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผม ขอขอบคุณมากครับ